สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกินอะไรดีบักเชฟครับผม
สวัสดีครั บ เย่เย่เย่
วันนี้เราจะมาทำ
อะไรครับผม
หมูกระทะ
วันนี้จะเอาหาสูตรหมักหมูกระทะยังไงให้มันนุ่ม
ใช่แจกสูตรหมักหมูกระทะนี่ <laughs> ใช่ป่าวะ
ครับผม
นั่นแหละครับวันนี้ก็เลยเตรียมเนื้อหมูมาซึ่งเป็นเนื้อหมู
ส่วนสันคอ
ส่วนสันคอนะครับผมเพราะว่า
ใช่เพราะว่าด้วยความที่มันมีความนุ่มอยู่แล้วถ้าเอาส่วนสันนอกหรือส่วนหัวไหล่ส่วนอะไรมาอย่างเงี้ยพวกนี้มันจะค่อนข้างเหนียวแข็งจะไม่นุ่มเราก็เลยเลือกส่วนของสันคอมันจะมีความนุ่มมากกว่า
อ่า อ่าสูตรหมักผมเป็นคนหาเองนะส่วนประกอบของมันก็จะมีอ่าผงฟูหรือว่าเบกกิ้งโซดาสำหรับทาอาหารนะครับแป้งมันเกลือตาลอ่าพริกไทยอันนี้ใครอยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็
ใช่มันจะหอม
ใช่ผงนัวนิดหน่อยครับผม
ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมต
อ่า แล้วก็น้ำเปล่าแค่นั้นนะครับเริ่มกันเลยดีกว่ามึงหั่นเลยหั่นเลย
มา โอเค ผมโอเคนี่นะครับนี่คือหมูของเราส่วนสันคอ
อันนี้ประมาณหกขีดราคาประมาณร้อยร้อยเจ็ดบาทนะครับ
หกขีด เดี๋ยวนี้หมูแพงเนาะ
เออ
โลเกือบสองร้อยแล้วสามชั้นมันขึ้นไปโลสองร้อยแล้วอะ
ใช่
ขั้นแรกเลยคือเราจะมาดูลายเนื้อกันว่าเราจะหั่นยังไงให้มันนุ่มๆเพิ่มความนุ่มขั้นแรกเราก็แบบเลาะเลาะแบบหาแบบส่วนที่มันหั่นออกมาแล้วมันจะสวยๆก่อนมันจะมีแบบเขาเรียกว่าผังผืดของมันเลาะมันออกไปเลาะเลาะเลาะตามมันไปมันก็จะได้เป็นแบบเนื้อที่แบบกลมๆออกมาสวยๆเป็นชิ้นสวยๆออกมา
เออผมลืมบอกอย่างหนึ่งจริงๆมันมีไข่ขาวด้วยเดี๋ยวดูเอิร์ธหั่นหมูไปก่อนเดี๋ยวผมไปเอาไข่ขาวแป๊บนึง
นี่ดูนะทริคอีกอย่างหนึ่งเวลาหั่นหมูคือเราอย่าไปหั่นเราอย่าไปหั่นตามแนวกล้ามเนื้อของมันด้านด้านขวางของลายเนื้อเนี่ยเส้นกล้ามเนื้อมันจะขาดออกจากกันมันเลยทำให้แบบนุ่มขึ้นแบบนี้จะหนาจะบางแล้วแต่ชอบเลยหั่นยากเหลือเกินมีดไม่ค่อยคม
แต่หมูกระทะส่วนใหญ่เขาก็ไม่หั่นบางมากเนาะ
ใช่ มันจะได้เป็นแบบนี้ ชิ้นเนื้อหมูสวยๆแบบนี้
อย่างหลายคนถามว่าไอเนี่ย skill การหั่นแบบนี้เคยแบบเข้ามือบ้างไหมจริงๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเอิร์ธนี่เขาเรื่องของขลังนี่เขา number one เลยนะฮะ
ยังไงครับผม
อย่างแขนขวาสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้าย
ไม่รู้ไม่ได้จำ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ไม่นัดกันก่อนจะได้ไปจำมาเห็นไหมฮะ โอเค
โอเค
เรียบร้อยต่อไปแล้วก็มาถึงขั้นตอนการหมักกัน
ก็จะมีเกลือต้องเยอะนะครับกะแบบมีรสชาติเอาผงนัวหน่อยนึง
ประมาณครึ่งช้อนชา
เอาผงฟูใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชาไม่ต้องเยอะ
ผงฟูเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้หมูเนี่ยมันดูดน้ำเข้าไปมันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันนุ่มแต่ว่าไม่ควรจะใส่เยอะเคยไปกินร้านหมูกระทะไหมที่แบบรู้สึกว่ามันนุ่มมากๆแต่กินไปแค่สักพักนึงแล้วมันจะเฟื่อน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 ฟันเฟื่อนลิ้น
อ่าเพราะ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีฤทธิ์เป็นเบสไง
นี่ประมาณนี้
อ่าเนี่ยประมาณนี้แหละ
หนึ่งช้อนชาก็แป้งมันสองช้อนโต๊ะ
คั่วเข้าไปจ้ะ แป้งมัน
พามสองช้อนโต๊ะใส่ไป
อ่าโอเคที่เหลือก็จะเป็นน้ำตาลนะครับสูตรนี้จะใช้น้ำตาลเยอะหน่อยเพราะว่าอยากให้เนื้อมันหวานๆหน่อยเออ
แล้วแต่ความชอบของคนเนาะถ้าไม่ชอบทานหวานก็ลดน้ำตาลได้
ใช่ใช่ ใส่ประมาณสามช้อนอะ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ
หวานมาก
ใส่พริกไทยไปหน่อยนึงดีกว่าเนาะอยากได้หอมๆหน่อย
อือหือ โอเคน่าจะละลายดีแล้วแล้วเราก็จะใส่มันลงไปแบบนี้โอ้ย
ใช่ ในฐานะที่มือเปื้อนแล้วคลุกไป
เราจะนวดนวดจนแบบน้ำที่เห็นว่าขาวๆเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อให้เนื้อหมูเนี่ยมันดูดน้ำพวกนี้เข้าไปจนรู้สึกว่าน้ำมันหายหายหายไป
Okay.
เนี่ยหลังจากที่น้ำมันเข้าไปในเนื้อหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะใช้ไข่ผมจะใช้แค่ไข่แดงนะบางคนเอ้ยจะใช้แค่ไข่ขาวเออแต่บางคนเขาก็ใส่ทั้งไข่แดงไข่ขาวเลยแต่ว่าผมไม่ชอบผมอยากได้แค่ไข่แดงไข่ขาวอย่างเดียวเอ้ยมันแตกอะ
ไข่ขาว จำมาใหม่เอาไว้เจียวเขาเรียกว่ามีฝีมือ
อ่ะไหน
แล้วเราก็จะใส่ไข่ขาวนะครับ มันแตกเองอยู่แล้วปะเนี่ย เกือบ นี่เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขั้นตอนสุดท้ายที่ใช้ไข่นะครับเพราะว่าเอาเอาไข่ไว้เป็นตัวเคลือบทุกอย่างให้มันติดอยู่กับเนื้อข้างในเนื้อนะครับไม่ให้มันออกมา
นี่ครับ
นี่ หมูหมักสูตรหมูกระทะแล้วก็แช่เย็นไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับครึ่งชั่วโมงคืออย่างต่ำนะคือคือข้ามวันก็ได้
Okay.
แต่ว่าครึ่งชั่วโมงคืออย่างต่ำแล้วเราค่อยเอามากินกัน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันว่าหมูกระทะของเราเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
ข้ามคืนได้ยิ่งดีนะ
เออใช่นะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นบาย
บ๊ายบาย เอาไปแช่ตู้
ได้แล้วครับทุกคนนี่ หมูที่เราหมักไว้
อืม
เมื่อตอนบ่ายบ่ายของเมื่อวานนะ <laughs> วันนี้เพิ่งได้กิน นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันว่า รสชาติเป็นยังไงแล้วก็มีพ่อกับเอิร์ธชิมด้วยนะครับผม
อืม อร่อยแน่
ลองดู ว่า น้ำจิ้มอร่อย <laughs> ได้เลย อร่อยหมูหมูแต่ว่าหมูจะติดหวานหน่อย สำหรับคนไม่ชอบหวานก็ ก็ใส่น้ำตาลน้อยหน่อยอย่างตามสูตรที่บอกไปตั้งแต่ตอนตอนแรกนะครับเป็นไง
ยังไม่ได้กินเลย
ลองดูดิ
โอ้ย
ๆแต่หวานก็มีนะเนี่ยอืมนี่มีแต่หวานด้วยอืม
ร้อนๆเลยครับ อืม นุ่ม
Okay.
อืมนุ่ม
ลงง่าย เด็ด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 
นี่นี่ถามพ่อถามพ่อถามพ่อเป็นไงบ้าง
เอาไปทำตามก็ได้
อร่อยไหมคะ
แต่หวานอร่อย
อ้าว
เดี๋ยว
หมักหมู
ทำหมูหมักหมูหมักทำหมูหมัก
อ่ะ มันมีแต่หวานด้วยไงอืม อร่อย
ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะไปกินหมูกระทะแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Ryu OH Channel ด้วยนะครับผม
อืม
ปิดปิดช่องให้หน่อย
นี
ปิดเหรอ
่
บ๊ายบาย
เจอกันใน อี พี หน้าครับบาย
อืม
See you.